โรงเรียนบ้านแม่นนท์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ข้อมูลทั่วไป ตั้งอยู่ที่บ้านแม่นนท์หมู่ที่ 2 ถนนอุดรขอนแก่น ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน บ้านแม่นนท์หมู่ที่ 2 บ้านนาทองคำหมู่ที่ 11 และบ้านทอนกลางหมู่ที่ 9 ข้อมูลผู้บริหารนายกรเมศ ละอองเอกกุลภักดิ์ ปริญญาโทบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งตั้งแต่มิถุนายน 61 ถึงปัจจุบัน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งหมด 8 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 81 คน แบบสรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกรเมศ ละอองเอกกุลภักดิ์ ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่นนท์ได้ใช้หนูดีโมเดล โดยมีการดำเนินงานในการวางแผนการจัดการเรียนรู้และงานฝ่ายต่างๆ ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน เพื่อพัฒนางานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขึ้น 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านแม่นนท์ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ได้แก่ On Hand On Demand และออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่นนท์ได้รับการจัดสรรงบประมาณการจัดการอาคารเรียน สถานที่ต่างๆในโรงเรียน ตามนโยบาย โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม ซึ่งเป็นนโยบายวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โดยทางโรงเรียนได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาห้องเรียน ห้องน้ำ และบริเวณโรงเรียนใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุข การบริหารทรัพยากรบุคคล จัดให้มีการลงเวลาออนไลน์ ในกรณีที่ Work from Home เพื่อลดความเสี่ยงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีการเยี่ยมบ้านออนไลน์ และกิจกรรมโฮมรูมออนไลน์ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง กิจกรรมท้าพิสูจน์นโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ตามนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายกรเมศ ละอองเอกกุลภักดิ์ ได้พัฒนาตนเอง พัฒนางานฝ่ายต่างๆ โดยร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน พัฒนาผ่านระบบออนไลน์ และจัดการนิเทศออนไลน์ เพื่อส่งเสริมความรู้และพัฒนาศักยภาพในวิชาชีพ 2. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 บทบาทหน้าที่และการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน 1. จัดทำประกาศสื่อสารชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีที่เหมาะสมภายใต้เงื่อนไขของศบค.จังหวัด 2. ประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทางไกลที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่หยุดเรียนเป็นเวลานาน 3. สำรวจความพร้อมการเข้าถึงการเรียนของนักเรียนและผู้ปกครอง ด้านอุปกรณ์ คลื่นสัญญาณ และเวลา 4. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มที่มีความพร้อมปานกลาง ความพร้อมน้อย หรือไม่มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์ 5. มอบหมายครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ดูแลรับผิดชอบและพบปะนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษา จัดระบบการเยี่ยมบ้าน และช่วยเหลือการเรียนรู้ของเด็กประถมศึกษา แล้วแต่กรณี 6. จัดระบบการสื่อสาร วิธีการ วันและเวลา ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน เช่น ไลน์กลุ่มชั้นเรียน ช่อง YouTube 7. กำกับติดตามดูแล ช่วยเหลือสนับสนุน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนให้สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 8. คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือทันทีหากมีเหตุฉุกเฉินหรือจำเป็น รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน 1. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand นักเรียนได้เรียนรู้ที่หลากหลาย โดยการทำใบงาน แบบฝึกหัด และสมุด อีกทั้งยังมีการส่งงานทางออนไลน์ โดยการถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม หากคุณครูนัดหมาย นักเรียนจะมีการรับและส่งแบบฝึกหัด ครูจะสื่อสารผ่านทางผู้ปกครองเพื่อช่วยเหลือนักเรียนในการเรียน 2. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand คุณครูได้จัดทำคลิปการสอนของแต่ละท่านไว้ เพื่อลงช่อง YouTube และส่งในกลุ่มไลน์ห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนได้ตลอดเวลา และดูย้อนหลังได้ อีกทั้งนักเรียนสามารถทำคลิปตอบกลับคุณครูได้ง่าย และเป็นการวัดประเมินผลทางการเรียนรู้อีกช่องทางหนึ่ง 3. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ครูโรงเรียนบ้านแม่นนท์ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านวิดีโอคอลไลน์สำหรับห้องเรียนที่มีความพร้อม และนักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น เรียนรู้กับครูโดยตรง และสามารถโต้ตอบกับครูได้โดยตรง หากไม่เข้าใจในบทเรียน มีการจัดทำ Live Worksheet เพื่อลดการใช้กระดาษ ทำง่าย สะดวก และสามารถใช้วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ทันที ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1